อัปเดตด่วนล่าสุดนะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ตอนนี้ปกคลุมไทยด้วยกำลังแรงอย่างต่อเนื่องร่องมรสุมพาดผ่านในพื้นที่ภาคเหนือและอีสานตอนบนจังหวัดไหนบ้างระวังฝนในช่วงสามวันนี้เรามาติดตามกันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกๆท่านเป็นอย่างสูงนะครับมาติดตามกับฟ้าฝนกับทรงพลกันต่อนะครับซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาหลายพื้นที่ก็มีฝนตกหนักนะครับคุณอยู่จังหวัดอะไรมีฝนตกกันหรือเปล่าก็สามารถที่จะเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ สำหรับเช้าวันนี้นะครับการเกิดฝนก็ยังมีอยู่ในหลายพื้นที่ในพื้นที่ภาคกลางนะครับ โดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดสระบุรีจังหวัดอ่างทองจังหวัดสุพรรณบุรีโคกสำโรงวังม่วงมวกเหล็กไผ่สาลีหนองบัวนครสวรรค์อุทัยธานีหนองช้างลานสักบ้านไร่บ้านโค้งวิไลกำแพงเพชรคลองลานปลานกระต่ายบ้านลานตาบัวจังหวัดตากแม่สอดคลองลานนะครับก็มีฝนตกมาตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาซึ่งอีสานก็มีฝนตกด้วยเช้าของวันนี้ในจังหวัดขอนแก่นจังหวัดอุดรธานีบ้านศาลาทองเพชรบูรณ์ บ้านท่าพลซึ่งจากภาพถ่ายดาวเทียมภาพรวมในวันนี้ฝนส่วนใหญ่และเมฆส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่ไทยตอนบนสำหรับภาคใต้ท้องฟ้าปลอดโปร่งโดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่างนะครับ และก่อนอื่นนะครับผมต้องขอฝากทุกๆท่านฝากกดไลค์รวมถึงกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อไป ซึ่งเรามาดูลักษณะอากาศโดยทั่วไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนจนถึง สามสิบ มิถุนายน จากลม แปดร้อยห้าสิบ เอ็กโตปาสกานะครับเราก็จะเห็นว่ามีสีส้มปกคลุมทั่วทั้งประเทศยกเว้นพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง ก็หมายความว่าตอนนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ค่อนข้างที่จะปกคลุมไทยเราด้วยกำลังแรง และมรสุมดังกล่าวนะครับก็มีการพัดยกในพื้นที่ภาคเหนือและอีสานตอนบน ร่องมรสุมเป็นตัวการสำคัญเลยนะครับที่จะสามารถดึงดูดมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้มีการพัดยกและมรสุมนั้นก็จะนำความชื้นไปเลี้ยงตัวของหย่อมนั่นเองครับ สำหรับบริเวณภาคกลางภาคกลางฝั่งตะวันตกนะครับในวันนี้จนถึง สามสิบ เราก็จะพบว่ามรสุมเนี่ยแรงมากๆแรงกว่า ยี่สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับภาคใต้ เราก็จะพบว่าตัวของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็ปกคลุมนะครับโดยเฉพาะภาคใต้ตอนบนส่วนภาคใต้ตอนล่างมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะปกคลุมน้อยกว่าเนื่องจากบริเวณพื้นที่หัวเกาะสุมาตรานะครับเป็นตัวปิดกั้นมรสุมเอาไว้และมีหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัวในพื้นที่อ่าวเบงกอลเป็นตัวดึงดูดมรสุมบางส่วนให้มีการพัดเชิดขึ้นไปปกคลุมภาคใต้ตอนล่างน้อยลงดังนั้นภาคใต้ตอนล่างจะมีฝนตกน้อยกว่าภาคใต้ตอนบนนั่นเองในช่วงสามวันหลังจากนี้นะครับ ซึ่งเรามาดูในส่วนของลมบนกันต่อตั้งแต่ ยี่สิบแปด จนถึง สามสิบ มิถุนายน การปกคลุมของลมบนค่อนข้างสเปะสปะนะครับแต่ทางลมโดยรวมก็จะเป็นลมตะวันตกลมล่างก็เป็นลมตะวันตกมันก็จะยิ่งเหนี่ยวนำซึ่งกันและกันไปอีกนะครับทำให้ ยี่สิบแปด จนถึง สามสิบ มิถุนายนลมล่างกับลมบนเหมือนกันโอกาสที่ไทยเราจะมีฝนตกกระจายตัวอยู่ในระดับ หกสิบ ของพื้นที่โดยทั่วไปนะครับ สำหรับบริเวณภาคใต้ช่วงนี้เนี่ยมีแอนตี้ไซโคลนิกบ้างมีลิ่มความกดอากาศสูงเข้ามาก่อกวนการเกิดฝนบ้างดังนั้น สาม วันหลังจากนี้พื้นที่ภาคใต้การเกิดฝนก็อยู่ประมาณ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ตกหนักก็จะอยู่ในพื้นที่ตอนบนของภาคมากกว่านะครับ ซึ่งเรามาดูปริมาณน้ำฝนตั้งแต่ ยี่สิบแปด จนถึง สามสิบ มิถุนายน โดยวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะครับเวลาประมาณตอนเช้าก็มีฝนตกในพื้นที่ภาคกลางพื้นที่ภาคตะวันออกอีสานบนและพื้นที่ภาคเหนือเป็นส่วนใหญ่ส่วนตอนบ่ายในวันที่ ยี่สิบแปด นะครับเวลาประมาณบ่ายสามก็มีการเกิดของฝนในพื้นที่ภาคเหนือนะครับในจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดเชียงรายลำพูนลำปางจังหวัดตากจังหวัดกำแพงเพชรวังชิ้นบ้านวังยาวบ้านสวนป่าศรีชัชนาลัยอุตรดิตถ์เด่นชัยอำเภอลองลำปางวังชิ้นร้องกวางอำเภองาวจังหวัดน่านเชียงรายพะเยาวังเหนือแม่ใจแม่สวย สำหรับอีสานก็มีฝนตกหนักนะครับในจังหวัดอุดรธานีจังหวัดสกลนครนากลางน้ำโสมภูเรือจังหวัดเลยสร้างคอมบ้านธาตุสกลนครนครพนมบึงกาฬหนองคายหนองบัวลำพูหนองบัวลำพูขอนแก่นบ้านนาคำกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญพยัคฆภูมิพิสัยอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นครราชสีมา ภาคตะวันออกนะครับก็มีฝนตกในจังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราดจังหวัดสระแก้ววัฒนานคร ปราจีนบุรีนครนายกพนมสารคามนะครับส่วนภาคใต้ก็มีฝนตกบ้างไม่หนักมากนะครับในจังหวัดปัตตานีและนราธิวาสส่วนตอนเย็นในวันที่ ยี่สิบแปด นะครับก็มีฝนตกในพื้นที่ภาคเหนือซึ่งพื้นที่ภาคเหนือจะมีท้องฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนตลอดทั้งวันนะครับกับมีฝนตกเล็กน้อยส่วนตกหนักๆก็จะอยู่ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดตากสำหรับภาคกลางนะครับตอนเย็นของวันนี้ก็มีฝนตกนะครับในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์หนองบัวหนองไผ่วิเชียรบุรีสะโบดบ้านโค้งวิไลหล่มสักเพชรบูรณ์รวมถึงจังหวัดชัยภูมินะครับส่วนอีสานก็มีฝนตกในจังหวัดอุบลราชธานีอำนาจเจริญมุกดาหารยโสธรร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์โคจินารายนะครับส่วนตอนดึกๆนะครับของคืนนี้การเกิดฝนก็อยู่ในพื้นที่ภาคกลางฝั่งตะวันตกนะครับซึ่งฝนจากพื้นที่ภาคกลางฝั่งตะวันตกเมื่อมรสุมแรงมากๆแบบนี้แรงมากกว่า ยี่สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมรสุมเขาจะปะทะกับภูเขา แล้วเมื่อเขาปะทะกันเสร็จเนี่ยเขาก็จะมีการยกตัวเป็นฝน ฝนดังกล่าวมันก็จะเคลื่อนตัวตามลมห้าร้อยซึ่งลมห้าร้อยเป็นลมฝ่ายตะวันตกอีกด้วยดังนั้นฝนเนี่ยมันจะเคลื่อนตัวตามลมห้าร้อยเข้ามาในพื้นที่ภาคกลางได้ ส่วนในวันที่ ยี่สิบเก้า เวลาประมาณตอนเช้าก็มีฝนตกในจังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราดและพื้นที่ภาคกลางนะครับส่วนบ่ายสามบ่ายสี่ในวันที่ ยี่สิบเก้า ก็มีฝนตกในพื้นที่อีสานนะครับในจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์กันตรารมศิลาลาดยโสธรอำนาจเจริญร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์กุจินารายบ้านดงสวรรค์บ้านนาคำอุดรธานีบ้านธาตุสกลนครน้ำโสมจังหวัดเลยภูเรือ นากลางหนองบัวลำพูขอนแก่นบึงกาฬระวังนะครับมีฝนตกส่วนภาคเหนือก็มีฝนตกในจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่พะเยาแพร่น่านลำปางวังชิ้นอำเภอสอง บ้านโอยบ้านสวนอุตรดิตถ์แม่ฮ่องสอนจังหวัดตากกำแพงเพชร สำหรับตอนเย็นในวันที่ ยี่สิบเก้า การเกิดฝนนะครับก็จะอยู่ในพื้นที่อีสานเป็นส่วนใหญ่ในจังหวัดอุบลราชธานีมุกดาหารอำนาจเจริญนิคมคำสร้อยโพนทองบ้านแดงกุจินารายนามนโพชัยรวมถึงพื้นที่สกลนครนครพนมนาว่าศรีสงครามวานอนนิวาสบ้านดอนดูพรเจริญบ้านคำบอนบ้านโพนทันอุดรธานีบ้านเชียงมีฝนตกนะครับระวังกันด้วยภาคเหนือก็มีฝนตกเป็นบางพื้นที่นะครับยังไม่หนักมากตกเป็นละอองฝนประมาณนั้นเลยครับ สำหรับตอนดึกๆนะครับการเกิดฝนก็จะไปกระจุกตัวอยู่ในพื้นที่ภาคกลางฝั่งตะวันตกนะครับและลมมรสุมแรงมากแบบนี้บวกกับลมห้าร้อยก็เป็นลมตะวันตกมันก็จะเป็นตัวชี้นำฝนเข้ามาในภาคกลางได้นะครับ สุดท้ายในวันที่สามสิบเวลาประมาณเจ็ดโมงเช้า การเกิดฝนก็อยู่ในพื้นที่ภาคกลางฝั่งตะวันตกนะครับแถบจังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีนครปฐมปทุมธานีกำแพงแสนสองพี่น้องห้วยกระเจ้าอำเภอไทรโยคสุพรรณบุรีอู่ทอง บางเลนศรีประจันพระนครศรีอยุธยาอ่างทองโคกสำโรงปากเกร็ดกรุงเทพและปริมณฑลก็ต้องระวังนะครับเพราะว่ามรสุมเขาปะทะกับภูเขาและฝนที่เขามีการปะทะกันแล้วเขาอาจจะข้ามตามลมห้าร้อยเข้ามาตกในภาคกลางนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปตอนเย็นของวันนี้และผมเนี่ยก็ต้องขอฝากทุกท่านนะครับฝากกดไลค์รวมถึงกดติดตามให้ด้วยและอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะครับว่ามีฝนตกกันหรือเปล่า สวัสดีครับ